วันนี้จะฟ้องท่านผู้ชม ซ่าเกเรหนักมาก ตื่นเช้ามาเนี่ย ก็ไล่กัด จริงๆก็ไม่เชิงว่ากัดนะคะ เขางับ ชอบงับเล่น ชอบงับป้าอ้อ ไล่งับป้าอ้อ เดินหนีก็ไม่ ไม่ยอม ก็เดินงับอีก ไล่งับอีก สุดท้ายป้าอ้อก็เลยไปเอาน้ำหอมมาฉีดนะคะ บริเวณที่เขางับก็คือข้อเท้าแหละ ก็เลยเอาน้ำหอมมาฉีดข้อเท้า เสียงรถวิ่ง ซ่าจะไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมไง พวกสัตว์ต่างๆเขาจะไม่ชอบน้ำหอมนะคะ ก็เลยเอาน้ำหอมมาฉีดข้อเท้า หลังจากนั้นซ่าก็เดินหนีเลย แล้วทำไมหนูชอบแกล้งป้าอ้อจังเลย เกเรนะเราอะไหนดูหน้าคนเกเรหน่อยดิ ดื้อกว่าลิงก็ซ่านี่แหละ พอบ่นให้ก็ทำเมินใช่ไหม คนอื่นก็ไม่ค่อยงับนะ มางับแต่ป้าอ้ออยู่นี่แหละ หืม ไม่ชอบหน้าป้าอ้อหรือไง ซ่าไม่ชอบหน้าป้าอ้อเหรอ พ่อจ๋าบอกว่าสงสัยป้าอ้อแบบชอบใช้แรงงานทาสอะไรอย่างเงี้ย ชอบมาถ่ายคลิปซ่า ซ่าก็เลยเอาคืนใช่ไหม ใช่ไหมครับ งับอยู่เรื่อยเลย ไม่เห็นจะไปงับคนอื่นเขาบ้างเลย งับเขาก็งับแค่เบาๆนะคะ เขาก็ไม่ได้กัดนะ งับคือแบบงับเล่นน่ะ แต่ว่าฟันแมวไง คม <laughs> บางทีก็มีสะดุ้งบ้าง <laughs> แต่ก็ไม่เข้านะคะ ไม่เข้าหรอก แต่บางทีเราก็ โอ๊ยเจ็บอะไรอย่างนี้เกเรเคยหนีออกจากบ้านไปแล้วครั้งหนึ่ง ความจริงก็ไม่เชิงว่าหนีออกจากบ้านนะคะ ก็ออกไปเล่นนะเนาะ ออกไปเล่นนอกรั้วบ้านน่ะ ก็พาเข้ามาจนได้ ตอนนี้ก็ต้องคอยระวังละ เข้ามาในร่มแล้ว แล้วหนูจะไปนอนตากแดดทำไมอะน่ะ หืมวันนี้แดดร้อนมากค่ะ ร้อนแต่เช้าเลย เดี๋ยวป้าอ้อเข้าบ้านก่อนนะ ซ่าเข้าบ้านลูกปะ